สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับวันนี้มีโอกาสเข้ามาตกแต่งภายในเตาถ่านโบราณ แบบดั้งเดิมเฮาคือทรงซุ่มไก่พี่น้อง หลังจากได้เฮ็ดไป ได้เปิดไปเทื่อนึงแล้วพี่น้อง ลักษณะเตาลูกนี้ก็คือ เฮาสิเฮ็ด เป็นลักษณะซุ่มไก่เฮ็ดเป็นโครงสร้างกันอยากให้งามคือเฮาสานเป็นคล้ายๆซุ่มไก่ก่อนพี่น้องมันสิงาม แล้วก็เฮาก็ใส่ผ้าสแลนสีเขียวคลุม แล้วก็ใส่ดินผสมฟางดินเหนียวบ้านเฮาดินผสมดินล้วน ผสมฟาง เอามาปะเป็นรูปทรงก็สิงามพี่น้อง แต่เตาลูกนี้คือ น้องชายหล่าเพิ่น ปั้นก่อนเพิ่นใจร้อนเพิ่นเอาเอาไม้ลงก่อนพี่น้อง คันเฮาไม้ลงก่อนมาเรียงก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งรูปทรงมัน รูปทรงมันสิเป็นรูปโบพี่น้องลักษณะเป็นรูปโบเนาะ มันก็สิบ่งามพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นรอยไม้ ของเฮ็ดมักง่ายแบบนี้แบบมักง่ายเด้อพี่น้องคันเฮ็ดให้งามคือเฮ็ดเป็นรูปทรง ทรงซุ่มไว้แล้วไม้ไผ่ก็แข็งแรงอยู่แล้วพี่น้อง ลักษณะด้านบนนี่ผมพยายามดัดแปลงให้น้องเพิ่นเห็นว่า มันสิงามพี่น้อง ทรงมันสิงาม นี่ก็คือเจาะเจาะรู แปวรูควันไฟสามรูพี่น้อง หนึ่งรูเนาะซ้ายขวาแล้วก็ ตรงปล่องจุดไฟรูหนึ่งพี่น้องอ่า ให้พี่น้องได้เบิ่งมีโอกาส ได้ถ่ายทำข้างในนะพี่น้องเตานี้เป็นกำลังสิเรียงไม้เข้าเตาที่สอง เตาที่สองเนี่ยเฮาสิตกแต่งอีกเทื่อนึงเตาที่สามค่อยสิได้มาตรฐานพี่น้อง เตานี้ก็คือคล้ายๆดินก็ยังบ่ทันแน่นพี่น้อง คือเฮาอบบ่ทันได้ คันควันไฟก็ได้เฮาอบได้ก็คักนี่มันสิผนังมันสิแข็งแบบนี้พี่น้อง แข็งลักษณะเดี๋ยวขอให้เบิ่งเด้อ มันสิแข็งคล้ายๆหินคล้ายๆก้อนหินพี่น้อง เวลาเอาเคาะมันเสียงปังๆปานเสียง ขี้หิน เห็นบ่พี่น้องแข็งแข็งแรงแข็งแรง เตาลูกนี้ เตาลูกนี้ขนาดปริมาณนี่ ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอ่า ความความกว้างของมันวัดจากมุมซ้ายไปมุมขวานี่ก็คือ ประมาณเมตร เกือบสองเมตรพี่น้องเมตรหกสิบ เมตรหกสิบประมาณเมตรหกสิบ ก็ถือว่า ในปริมาณ ยี่สิบกว่ากระสอบถึงสามสิบนะครับคันเฮายัดได้ดีเนาะ น่าสิได้เนาะ ส่วนเตาลูกข้างนอกนั่นอันนั้นคือเป็นทรงไม้เนาะเฮ็ดเป็นรูปทรง สร้างสร้างยืนพี่น้องอ่า ความสูงของมันก็อยู่ที่ เมตรแปดสิบความสูง ความ หน้ากว้างกับเมตรหน้ากว้างเมตรห้าสิบ ยาวกับสองเมตรห้าสิบพี่น้องที่ได้หลายศอกเติบอยู่ อันนั้นเตาไม้พี่น้องกำลังกำลังขึ้นรูปขึ้นร่าง ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไปในระยะหนึ่งอีกอีกขั้นก็คือเฮาตกแต่งให้งามกว่านี้ขึ้นพี่น้องอ่าเพื่อความสวยงามนำเนาะ การเฮ็ดเตาเฮาก็ต้องเฮ็ดเพื่อความสวยงามนำพี่น้อง อ่านอกจากความสะดวกสบายแล้วก็ต้องมีความสวยงามนำ ถือโอกาสถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ถ่ายในเตาพี่น้องอ่าเสียงอาจจะก้องจักหน่อย เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องฟังเพลงไปนำ เบิ่งเตาไปนำเนาะพี่น้องเนาะได้ความรู้ สาระและความบันเทิงพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ